ทุกข์เป็นความเดือดร้อนของคนที่ชอบสั่งสินค้าออนไลน์มาส่งที่บ้าน
อืม
อ่า
อย่างเรา
แหม คุณมองมาทางดิฉันเลย <chuckles>
หันมามองทันทีเลย เพราะว่าบางทีมาส่งเราไม่ได้อยู่บ้านรับใช่ไหมอาจจะ
ค่ะ
ครับ
ทำงานอยู่นะคะแต่ว่าบางคนถ้าดีหน่อยเขาอาจจะเอาวางไว้ให้โทรมาบอกเราวางไว้ตรงนี้นะครับหรือฝากรปภไว้นะครับแต่บางคนก็ยังมีอยู่นะสมัยทีที่โยนเข้ามาเลยโดยที่ไม่กลัวว่าของข้างในมันจะเสียหายหรือเปล่าลองดูคลิปกันค่ะ
ไปแล้ว
คุณผู้ชม
อืม
ซึ่งจริงๆรั้วมันก็ไม่ได้สูงนะ
ค่ะ
ที่จะต้องโยนอ่ะคือมันเหมือนแบบแค่เอวเองนะพี่เจ
อืม
หย่อนลงมาที่พื้นยังได้เลยนะ
ก็นั่นน่ะสิ
อ๋อแต่เขาเลือกที่จะโยนเข้ามาเนี่ยนะคะก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่เจ้าของบ้านนะคะอายุสี่สิบปีเขาบอกเขาอยู่ในบ้านพักหลังจากที่ไปรับลูกสาวกลับจากโรงเรียนและจังหวะนั้นเนี่ยพนักงานส่งพัสดุของบริษัทก็นำสินค้ามาส่งแต่ว่าเหมือนโยนเข้ามาที่พื้นปูนหน้าบ้านโดยที่ไม่ได้คิดเลยว่าของข้างในมันจะเสียหายหรือเปล่านะคะเขาก็
อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
จะวางไว้ตรงแม่ก็ได้หรือว่าพี่จะวางไว้ตรง
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านเขาบอกอยากจะให้บริษัทที่รับส่งอ่ะช่วยมาดูแลการส่งของของพนักงานหน่อยได้ไหมไม่อยากจะให้โยนเข้ามาแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าข้าวของข้างในมันเสียหายได้ขึ้นมาใครจะรับผิดชอบอะนะคะคือบางคนบอกว่าวางไว้บนเสาได้ไหมล่ะเสา
ก็ได้ เข้ามา
อืม
ปูนขอบรั้วก็ได้อะหรือก็อย่างที่บอกถ้ามันรั้วมันไม่ได้สูงมาก
หย่อนได้ไหม
กลมสักหน่อย
อืม
เออหย่อนมาไว้ที่พื้นก็ได้เพราะว่ากล่องมันไม่ได้ใหญ่เขาบอกที่โพสต์เนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกเป็นแบบนี้มาสองสามครั้งแล้ว
เออ
ค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะลมพัดหรือเปล่าทำไมกล่องมันถึงไม่อยู่ที่พื้นก็เลยมาเปิดคลิปกล้องวงจรปิดดูถึงได้เห็นว่าอ๋อโยนเข้ามาแบบนี้นี่เองนะคะเอาลองฟังเสียงเจ้าของหน่อยค่ะ
ปกติอะครับถ้าจะเป็นถ้าเป็นคนเก่านะเขาก็จะแบบว่า
อืม
โทรมาโทรมาแล้วก็
อืม
จะบอกว่าให้วางไว้ตรงไหนหรือว่าพี่ผมวางไว้ในบ้านนะพี่ผมวางไว้ตรงรั้วนะอะไรเงี้ยแต่คนเนี้ยมาถึงก็ตามคลิปเลยครับไม่
อืม อืม
ไม่ไม่โทรไม่อะไร
อืมไม่โทรแล้วก็อะไร
ก็มาถึงก็โยนผมมองว่ามัน มันน่าจะทำให้มัน ใจรักบริการให้ดีกว่านี้หน่อยวางก็ได้คือมันไม่ต้องโยนหรอกของแบบเนี้ย
อืม อยาก
มันไม่ได้หนักไง
ตอนที่พี่มาเห็นถุงพัสดุที่ที่มัน
มันวางอยู่นู่นแหละครับสองครั้งสามครั้งที่แรกอ่ะผมคิดว่า ลมมันพัดมันตก
อืม
ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรหรอกแต่ทีนี้มันคือมันวางตำแหน่งเดิมตลอดผมก็เลยแบบเออลองดูกล้องดีกว่า
อืม
คือของข้างในมันเป็นของที่แตกได้ ผมก็เลยไปไล่กล้องดู
อืมก็ยังดีที่ของครั้งนี้มันไม่ได้เสียหายอะไรอะนะคะ แต่เขาก็แบบอย่างที่บอกสองสามครั้งแล้ว แล้วถ้าครั้งหน้าที่เขาสั่งมาแบบเป็นอะไรที่มันแตกได้ขึ้นมา
อืม
แล้วก็ยังคงโยนแบบนี้ของมันจะเสียหายนะคะ ก็เลยเหมือนอยากให้ทางบริษัทต้นสังกัดช่วยย้ำเตือนพนักงานของตนเองส่วนนี้หน่อยเวลาจะไปส่งที่ไหน
ครับ
ช่วยระวังนิดนึงไม่ให้ของมันเสียหายนะคะ
ค่ะ อืมนะคะ
เออ
แต่ว่าพี่ เอ่อ คนส่งของดี ๆ ก็มีอยู่เยอะนะคะ
ยังมีเยอะใช่ที่บ้านเนี่ยน่ารัก
อย่าง ใช่ อย่างคนที่มาส่งแถวบ้านจินนี่เป็นประจำเขาก็น่ารักมากเลย
โทรมา
บางทีช่วย
โทรมาแล้วก็วางไว้ดีฮะ
ตรวจสอบมิจฉาชีพให้ด้วยว่าปกติพี่ไม่ได้จ่ายเงินปลายทางนี่ครับทำไมผมว่า
ครับ
เออ
มันแปลกๆนะกล่องนี้เออ
เออ หรือก็แบบเตือนว่า เอ๊ะ ได้สั่งไหม ถ้าจำไม่ได้ไม่ต้องรับก็ได้นะครับ ตีคืนเลย อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการโยนกล่องได้ก็คือลองหากล่องอะไรก็ได้เนี่ยที่เหมือนมันแข็งแรงหน่อยแล้วก็ผูกติดกับรั้วหรือกำแพงบ้านได้นะคะ
อืม
ก็คือวางไว้ก็ได้ แล้วพอสมมติว่าพนักงานส่งพัสดุเขามาเขาก็จะได้วางพัสดุเราไว้ในกล่องนั้นเลย แล้วเราก็มาเก็บ
อ่าถูกต้อง
เออ
เอา
ใช่
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ